คนนี้
แต่งตัวแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอโอ้ยวันนี้ไปทำอะไรนะ
เต้นงานวันเด็ก
ฮะ
เต้นงานวันเด็ก
เต้นงานวันเด็กโอ้ยนางแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะทุกคนเต้นงานวันเด็ก จะให้คุณตาไปส่งคุณตารออยู่นั่น ป๊าด เต้นงานวันเด็กกี่คนทั้งหมด
14 คน
คิ้วทำไมไม่ให้ยายเขียนให้
มันแปลก
<laughs> ตัวเองเขียนนั่นแหละยิ่งแปลก <laughs> ตัวเองเขียนนั่นแหละยิ่งแปลก
เขียนแล้วแต่มันดูแปลกแล้วก็ลบออกเลย
ฮะ
เขียนแล้วมันดูแปลกก็ลบ
เดี๋ยวหันหน้า
ลืมเอาเครื่องสำอาง มันจะออกเพราะว่าหนูเต้นตอนบ่ายไม่ได้เต้นตอนเช้า
ปิดแอร์ยัง
ปิด ยังไม่ปิดยังไม่ปิดดิ แป้งพับไปไหม
อะไร
ก็เล็บแค่นี้ ออกไปแค่นี้ เดี๋ยวครูว่า ขออนุญาตครูเอาก็ได้หรอกไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นงาน ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีดีๆตัว
สวัสดีค่ะ
มาบ๊ายบายจังได กระเป๋าอะไรเอาไปบ้างน้ำเอาแล้วเหรอ
เอาแล้วจ้า บ๊ายบาย
ถ้ามันไม่ดีก็ให้ครูมัดให้ใหม่นะผม
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะเพิ่งไปดีๆรีบไปไหนเนี่ยแต่บ้านเมืองเขายังไม่ไปเลย
เอ้าก็โรงเรียนหนูเขาที่ไหน
ฟ้าวคักฟ้าวแน่
เปล่าอีหลี
<laughs> ฟ้าวอีหลี <laughs> กินให้มันอิ่มก็ได้นะนมนั่น
คุณยังไม่ไปเลย วันนี้หนูไปก่อนคืนวันแรก
<laughs> เต้นยังไงนะเอาลองดิเต้นยังไงนะเขาให้เอาโทรศัพท์ไปแล้ววันเนี้ย เอาให้ตาฝากตามา
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราได้
ฝากทิ้งอย่างหน่อย หมดพอดีบาย
แต่งตัวเองแต่งหน้าเองเอ้ย เงือดไหล ตารอแล้วนั่น วันนี้ตาไปส่งไม่ได้ขึ้นรถตู้ วันนี้ไม่ได้ขึ้นรถตู้ให้ตาไปส่งทุกคน เอาไปแล้ว ไป โชคดี <laughs> เล่นให้สนุก โชคดีเล่นให้สนุกตาไปส่งคนตาไปส่งนาง นางไม่ไปรถยอมไปรถตู้ให้ตาไปส่ง ถอย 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 เอ้า ทำไมมีดอกแค ฮะ ทำไมมันมีดอกแคเนี่ย แคป่า ต้นแคป่าทุกคน ไปแล้ว อ่ะ นางไปแล้ว โอ้ย เสียงลมบอยๆแล้ว เนเน่ไปโรงเรียนแล้ว วันนี้มีกีฬาสีทุกคน มีกีฬาสี มีดอกแค มีดอกแคเฉย แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ